เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพาราติดตามนางสีดาในดงตาล เปิดปฐมมาเลิก
เจ้าของคือผู้ชายผมอันอันปาดเบียงคนนั้นแต่ว่างามหม่องได้
เอาสักอย่างคือจักรจันทร์ดาวไพ่เนาะ
คือยังอันนายพรานที่เขาป่าเขาไพ่ไปจังซี้
ยังไงว่าอะไรยังครับบอกเขาเมียจะคือผู้ชายครับเมีย อย่าว่าจอนเนี่ย
อยากเว้าคักบ่อยากเนี้ยไปแล้วมันเป็นแปลกๆแม่
แล้วเป็นมามั่นใจแล้วกู กูรู้สึกว่าไปเปลี่ยนมาเนาะก็จะไปเปลี่ยนกัน เตยละเออเป็นห้องน้ำวะเออ
เห็นคนมาก
น้องบิ๊กกี้
เรียบไป
สวยกับสวย
สเปรย์มาเนี่ย
ฮะ
สเปรย์สเปรย์สีมือน่ะ
โอ้
นี่กระเป๋าเนี่ย
ยันลูกยันไพ่บ่ลูก
เออ
ตลกก็ยันตายเนาะสู
ฮะ
จาก
ตลกกับคนเนาะเตี๋ย
ตลกกับคนเด้อ
วิกนี่คือเลิศแต่สู่หากิน เอา เขาก็เอาจะเปลี่ยนเอา
มันมีสเปรย์อยู่ในผมอยู่แล้วเขาแค่เอาน้ำใส่
เอาอันนี้มันแอลกอฮอล์โควิดตัวน่ะ
ก็ได้ได้ขาเสื้อไปแล้ว ถ้าเดียก็เอาน้ำลูบมือเสีย
เออ
มันก็เรียบ
หากินง่ายเนาะ
มันมีสเปรย์เขาสีดไว้อยู่แล้ว
เอาหัวคือที่หอมแท้ เอาไม่ยังน่ะขอโปง
เขาเกียบ
มองอยู่ตลกเด้อพี่น้อง พี่ ไม่ไงเอ็นเด้อเรียนมาจากมมสพี่น้องค่ะ ฉันอยากเฮ็ดอยู่ดิอันมวยตามเฮ็ดเองเตี่ย
ฮะ
มวยตามเฮ็ดเองเตี่ยทางหลัง
เอากับม่วนทั้งสิ้นเลยเด้อ
เอาเตี่ยเอาว่ามันใช่เน็ตใช่หยัง เอาสู่คือคือละมุนเด้อสู่
คอร์ดก่อน
ฉันมันฉันเฮ็ดคือพอพามนี่ดิ
จังซี่แหละ เหมือนหญิงแท้ค่ะเขาจับผมมาเขาก็ม่วนม่วนจังซี่บ่หาจะใส่นี่ใส่หยัง
เอ อ ฉันมันเป็นคนมีจรเนาะคนจรจัดจรหยัง
บ่แม่นหยังดอกผมบ่สามันก่อกัน เลยบ่ดีดออกไง
<laughs> วิกห้างมันใส่ดีเนาะ
ท่านได้ห้าง
เอามันก็แบบว่ามันใส่งานหลายแล้วมัน
วิก
เหนียวดี
วิกเก้าวางสิซะ
เออพี่
เนาะวิกห้างเถาะ
ว่าว่าไงห้างเด้อ
บ่วิกเก่าซะ
เออว่าวิกเก่ามันยังดูดีตีโอ้ยดมมัน
สะโพกยังบ่ห่าง เหม็นกว่าสวมอีกเหม็นกว่ากินสวมคนร้อยแม่
อืม <laughs>
นี่นะ <laughs> กันห้างได้ถิ่มเป็นบ่แม่
บ่อันนั่นแหมฟองน้ำรองพื้นตบหน้าแหม ในเอ็นว่าคือหยังเกาะ ในเอ็นว่าคือหยังเกาะ
อ่า คือหยัง
คือถุงเท้าเด็กน้อยปสี่ดิ
ฟองน้ำบ่ซักแล้วแม่ฟองน้ำ
อืม
เอาแกงน้ำสไลด์เลย
อันนั้นตีฟองน้ำนั่นตี
ฮะ
อันกลมๆนั่นตี <laughs> ย่างฟองนมพี่น้อง <laughs> ว่ามันขายหม่ำ
ไม่ได้คือนมนี่เนาะจะมาบอก
เออ
มันเป็นหม่ำคือบ้านล่ะ
แข็งละสูดึงหัวแตกอ่ะนี่
นี่มันสีขาว
อืม
จะสีใจสุดใดเนี่ยสุดมาหน่อยๆเนี่ย
ผู้บ่าวมาจากกรุงเทพพี่น้อง สมาร์ทบักครับ
ไปยะตา
ก็ได้ไปตัดผมนามานะยัง
จ้าสร้างเขาตัดให้ลองส่งไหมเนาะว่าสั่น
เออ
รับตาว่าสั่น
เออ ก็เกาหลีอยู่ได้ล่ะ
ยะตาไปลงหนอง
โอ้ยมันก็เหี่ยแต่ชุดนี้ยัง
พูดอย่างคนผ่าพันข้อทั่วจีน
อ่ามันขอทัวจีนซะ
กระโปรงเด้อ
อืมเป็นกระโปรงก็ได้เป็นกอเออก็ได้ชุดอย่างเวีย
ใส่สูทได้บ่นี่เราใส่กับเสื้อมันสิเข้ากันอยู่แน่นอนนี่
ขายบัตรติโลก
ขายบาทบ่
สุดขายบัตร
เขาสิซื้อบ่ล่ะ
ซื้อขึ้นซื้อว่าบิ๊กกี้นะใส่ผักขาดมาเขาก็ซื้อ
อืม
ได้สู้นั่นแม่นั่ง
อืม
อาบน้ำนมดิ
เมนเอามาดิล่ะ
เออออกมาบ่ ฮะ
กูติดตามจะสู้แต่สู้เก่าดอกเก่าแม่คือจังสร้างอันใต้บ้านเอา
กินผ่าเลย เออเนี่ย
เออใส่สุดดีกันเลยได้นอเปิดขายบาทนะจะได้รับเลยเนี่ย
เออชุดนี้ขายบัตรเนี่ย เอาชุดนี้มันได้ขายบัตรจากเทีย
คือแม่มาขายบัตรให้ลูกเนาะสู
อืม
ฟังสัตว์สูบมาล้ำสิ่งกันอะไรเนี่ย
คือคือตลกเนี่ยขั้นแต่งห้าเบิดมันมันมันนั่นเด้
ชุดอีลอยตัว
<laughs> เอามาคือ
เออสุดมรดกก็ได้กล้าใส่จักเทียอยู่
เอามาคืออินเดียแท้อุ้ยชุดเกงในตัวเนี่ย
ยืมถุงน่องไงเด้อเมย์
กูบอกว่าชุดอันนี้มาจะใส่
มาจะใส่
เงิน
บอก
ชุดบ้างบัวบาน
เอาจะตัดเดี๋ยวจังได
บอบ่ได้ตัดออกมาแตะบานบ้างบัว
อื
เออ
ม
ไม่ใช่เอ็นไม่ใช่อันมอนเอามาให้ข่อยข่อยกับกล้าใส่หรอก
โอ้ยแมนมาวะก็เป็นคนละชุด
มันมันคือยุคเพชรพินทองเถอะ
เมื่อบานว่าหาจื้อผิดแต่ว่าชุดหนังสือออกมาแตะบ้างบัวบานลาย
มันคือเพชรพินทองเถอะ
อาซิเมนมันสิใส่แต่อยากหัวบ่เลย
อยากหัว
ว่าแต่อยากหัวเนาะมันเป็นแต่ขี้เดียดขอบา
ผู้ใด บอกว่าขี้เดียดของเขาบ่ได้สกปรกปานนั้นเขาดูสะอาดอยู่
ต้องมีอันนั้นแหมมีเอาใส่นมอยู่
คนรอๆใส่แต่ขี้เดียดอยู่
เออสนอรอนแต่ขี้เดียดอยู่เป็นไข่หามอูลู
ผู้หนูใส่บ่เป็น
เป็นหยังเป็นหยัง
แต่ว่าชุดนี้ไม่แย่แด่เดี๋ยวยังคืนเนาะ
มาฟิตนะ
โอ้โห
<laughs>
แต่ดีพี่ยืนทุ่งน่องใส่นี่
ทุกน้องเกรดเอเนี่ย
อันนี้ เสียได้มี
เออเออ
เหม็นอีหลี
อืมอืมอืม
มันซักบ่ได้แม่
สักว่าได้มันเหียเนาะเขาต้องแบบอารมณ์น้ำยาปะพานุ่ม
บอก
แมนแซ่ไว้แล้วก็เอาคืน
ซากดำเลยได้หลังลูกปัด
เอออย่ายองลอกค่ะ <laughs> มันคือหมาควัดทุงขี้แท้
หาแนวคบ
โลดมีแต่เฮาดอกบ่เป็นหยังดอก
อืมมีแต่เฮาดอกเหม็นเฮาก็ท่วงกันเอา
ใส่สูทออกมากวันไผตด
เออ <laughs> อย่างก่อน
แต่ข่อยเคยขนมอันนี้ในรถกับบาคนโตด
ใส่สุดออกมามันคุดตุดดิ
ใส่สูทออกมากูเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังวันไผตดบ่ได้แต่สูทที่พี่กี่เหม็น
<laughs> ป้าเป็นบ้านบ่ลูก
ยังกับเว้าไป
อืม
สูทเหม็นแสดงว่างานหลาย
อืม
เจ้าบ่ญาติรู้ยัง
ผิวสกปรก
เป็นแรงเชียร์แรงใจทีมตลกเลยเด้อพี่น้อง
แรงเสียสุดเหม็นนี่สิ
บอกอะเออ
ว่ามันให้กำลังใจว่าสุดเหม็นมันเป็นยังได้ด่าสู้ๆ
เขากระทุ่ม <laughs> เขากระทุ่มเททุ่มหยังสินะแบบว่า
บอบอเขาสุกกับโปกโจ
อันเจียดเจียดมาแล้วเห็นทีมตลกเนี่ยให้ให้พระเอกห้าพันสิตลกให้จากสองร้อยเนี่ยก็ได้เองสินะ
ไล่สดก็น่าขายบาท
เออเออ หาแนวบอกเนี่ยไม่ได้พอได้แปดนาทีเนี่ย
ฮะ
หาแนวบอกเนี่ยไม่ได้พอจากแปดนาทีเนี่ย มันเจ็ดแล้วเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
ที่บอกอีหยังเนาะ
เออ
ไปไทยแดนเซอร์
งานหลายบ่เพลงเลยทำข้าวทำข้าว
ก็ได้ไปอยู่น้องนุ่งโยนหาย
เออ เออนั่นล่ะ นี่แหละครับพ่อได้มาน้ำเพลินพี่น้องบ่มีรถมีเรือ แล้วพ่อได้
แม่นบ่มีรถนี่มันเขาบ่ตาวหา
อืม <laughs> บ่แม่นดอกแม
เขาบ่มีรถมา
่ คุณภาพอยู่แล้วจะได้เก่านี่คือเก่า คนกินฮอดเจ้าหลายได้แม่ช่วงนึงที่เจ้าช่วงนึงที่เจ้าห่างหายวงการหมอลำไปน่ะ มันเป็นโควิดเนาะมันเลยได้ห่างหายเนาะ มีคนถามหาหลายๆเยอะแยะ คุณน่ะ
จะไขถาม
เดี๋ยวเงียบหายม่วนแฟนยังจมหาอยู่เด้ป้าจะไปจมหาว่าติคือบ่สอดขึ้น
อ้าว <laughs>
ว่า
มา
สวนสีเฮฮานะคะ มันชื่นโฮเทลค่ะตอนนี้อยู่บ้านพักหนูพานนะคะผู้ใดอยากเฮ็ดไร่สุดไร่หยังกัด มาได้เด้อพี่น้องเด้อสถานที่ดีดีพี่น้องมีแนวอยู่แนวกิน
โอ้ ย โอ้ โอ้ย
ปวดขาบ่ลูก
โอ้ ยละน้อ
เอาลาเนี่ย
เอ้ย
บ๊ายบาย
ลมเอ๋ยลมพันตองตองไผ่โบกวิโว
<laughs>
ลมพันตองตองโพโบกวิโจกเจกน้ำล้นตอนฟ้ากังสิเกินวัง แม่นวางไหนขึ้นก่อนอีกต่อไป
แม่เพชรน้ำหมากได้ว่าดีเด้อ
หาของ
เราเป็นเงาเสียงอันแม่บุญเพ็ง
โอ้ โอ้ย โอ้
บุญเพ็ง
ย
บุญเพ็งนี่ต้อง บิกกี้นี่เงาเสียงอันชวีวัน
โอ้จะมาเป็นเงาเสียงไผแต่โดน
เอา หน้าเธอคืออยู่เราใช้วีกันแสกกลางนะ ครูโรงเรียนอันควรคณะฉันหัวว่าสัน
ว่าไปทั่วที่ทั่วแดน
มาเม่นฉันเพื่อเป็นศิษย์แม่ยันชวีเนาะวันนี้ที่ฉันเอารูปลงกันแม่ฮันนี่แม่ทองเปียนแม่วีเนาะ
อ่า เห็ดไป
เออ ฝากไว้สำหรับสักคนด้วยค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ค่ะ